ชาวโซเชียลหน่อยค่ะพี่ขา
ค่ะพร้อมกันนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา B.Friend ค่ะ
B.Friend ค่ะ
พี่กุ้งค่ะพาเด็กๆมาในงานวันนี้รู้สึกไงบ้างคะอบอุ่นไหม
อบอุ่นค่ะเพราะว่าต้องบอกว่าอสมทเป็นที่ที่แบบช่องแยกอสมทหรือว่าช่อง9เป็นที่ที่ไปทุกอาทิตย์เลย แล้วก็ สุดท้ายก็ได้อยู่ที่นี่แล้วก็เราก็จะเป็นได้ทำผลงานดีๆที่นี่ก็อยากแบบฝากให้ติดตามจริงๆค่ะ
ถึงโปรเจกต์นี้มันมีถึง3เรื่อง
ค่ะ
อยากให้แนะนำน้องๆแต่ละคนค่ะว่าเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวแบบรวดเร็วไล่ชื่อทีละคนเลยแล้วกัน
สวัสดีค่ะ นิวนี่ค่ะ สวัสดีค่ะมารีค่ะ
สวัสดีค่ะฮานะค่ะ
จีน่าค่ะ
สวัสดีค่ะอะตอมค่ะ
สวัสดีค่ะ แซนค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าสาค่ะ สวัสดีค่ะ เบเบค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าฮุยค่ะ
พูดถึงความสำเร็จของ B.Friend ก่อนหน้านี้ เราสำเร็จมากแล้ว แล้วทีนี้เราจะตอกย้ำความสำเร็จผ่านโปรเจกต์นี้ยังไงบ้างคะ
ก็ ต้องบอกว่าเอาให้ฟินจิกหมอนแบบที่ผู้ชายเขาพูดกันว่าผู้หญิงก็ทำให้ฟินจิกหมอนได้ถ้าดูตอนนี้ฉาย Last EP อยู่ก็จะรู้ว่าฟินแค่ไหน ใช่ค่ะนอกจากจะแบบ มีสิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นเราก็พยายามจะใส่ทุกๆอย่างที่แบบรับฟังความคิดเห็นจาก ผู้ชมแล้วก็แฟนคลับว่าอยากดูอะไรอันนี้ต้องบอกก่อนแล้วก็เราตัดสินใจที่ทำเพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วเราได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปงาน
Amazing Thailand Travel Fair ค่ะ ที่กรุงไทเป
ที่ไต้หวัน ใช่แล้วก็เดือนหน้าเราจะไปจัด fan meeting ที่ไต้หวันเป็นครั้งแรกนะคะก็อยากให้แบบ ให้โอกาสบ้านเราใหม่มากแล้วก็เป็นน้องใหม่จริงๆถ้าพูดถึงพี่กุ้งอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการซีรีส์เลยแต่ว่าเชื่อว่าถ้าเราทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจแล้วมีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายที่ชัดเจนเราจะทำทุกอย่างผ่านไปด้วยดีแล้ว ผ่านไปได้แล้วก็เชื่อว่าไม่ทำให้ผู้ชมผิดหวังค่ะ
ในฐานะผู้สร้างเองแล้วก็นักแสดงเองถือว่าเป็นก้าวที่สำเร็จได้ไวไหมคะสำหรับ
สำหรับ B.Friend หลายคนแบบอาจจะอยากเอ๊ะสงสัยตอบไม่ตรงคำถามเลยนะคะว่าทำไมถึงเป็น B.Friend จริงๆ B ของกุ้งคือกุ้งมองว่า เด็กน้องๆที่อยู่กับกุ้งคือเด็กเกรด B ค่ะ เราเป็นบ้านที่เป็นแบบไม่ใช่เกรด A เพราะว่าน้องๆเหล่านี้เป็นเด็กที่มี potential แต่อาจจะไม่ได้โอกาสสำหรับค่ายใหญ่ๆแต่กุ้งมองเห็นว่าเขามีศักยภาพที่จะก้าวต่อไปได้ถ้ามีคนหรือว่าค่ายเล็กๆสนับสนุนให้เขาได้ลองทำไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนเอาว่าของเราตัวเล็กๆนี่นั้นเลยไม่ได้จะสูงหรือว่าหลายๆอย่างแต่เราเชื่อว่าเด็ก
ค่ะ
B หรือว่าเด็กเกรด B ก็เรียกว่าตัวเองว่า B นะคะ เพราะว่าถ้ามี A แล้วต้องมี B แล้วมี C แล้วมี D เราเป็น B เราไม่ได้แย่นะคะ แต่เราจะทำ B ให้ step ขึ้นมาเป็น A ได้ไหม อยากให้ทุกคนรอติดตาม นั่นก็คือ B Friend ส่วน Friend นี่ก็เป็นหนึ่ง Friend ของเรา เพราะทุกๆโปรเจกต์ที่กุ้งทำจะมีเพื่อนที่มีผลงานอยู่แล้วในวงการว่าจะเป็นพี่วากอย่างอะตอมก็จะเล่นมาจากพี่วากจาก Star Hunter แล้วก็จะมีอื่นๆที่จะเข้ามาอีกในซีรีส์ที่จะได้พบจากหลาย ๆ บ้านที่คิดว่าจะมาทำให้พวกเราแบบเติมเต็มความชุ่มฉ่ำแบบฟินๆให้เลยค่ะ
สำหรับตลาด Girl Love ของทุกๆคนมองว่ามันยังไปต่อได้อีกไกลแค่ไหนคะพี่
ถ้ามีกุ้งเชื่อว่าถ้ายังมีคนชอบดูและสนับสนุนจริงๆ กลุ่มมันกว้างมากเลยนะคะ โดยเฉพาะต้องบอกว่าของบ้านเราอ่ะ จะค่อนข้างต่างจากบ้านอื่น หลายๆคนถามว่าทำไมถึงเลือก character แบบน้องแซนเนี่ย
ค่ะ
จริงๆ Girl Love ไม่มี character แบบนี้เลย เขาจะเป็นผู้หญิงผมยาวทำไมเราต้องแยกผู้หญิงผมสั้นกับผมยาวด้วยคะ น้องก็เป็นผู้หญิงผมสั้นที่มีความสามารถชนิดหนึ่งทำไม Girl Love ถึงต้องมีผมยาวด้วยกัน กุ้งเลยอยากจะฉีกว่าเนี่ยสาวเท่ผมสั้นทำอะไรได้บ้าง แล้วเขาก็มีความรักเหมือนกัน มีความผูกพันเหมือนกัน อยากให้คนไทยเปิดใจ เพราะบ้านเราจะจำง่ายนะ เป็น Girl Love บ้านเดียวที่มีสาวผมสั้น
อันนี้คือจุดเด่นของเราเลยนะ
ก็ ใช่ค่ะ ก็อยากเดินหรือทดลองทำอะไรใหม่ ๆ ให้แตกต่างจากคนอื่น
สำหรับแฟนมีตที่จะจัดขึ้นที่ไทเปค่ะ
ค่ะ
แต่ละคนเตรียมตัวถึงไหนแล้วคะคุณพี่กุ้ง
เริ่มซ้อมพรุ่งนี้เลยนะ
ค่ะเริ่มจองห้องซ้อมค่ะ
แต่ว่ากำลังจะซ้อมในเร็วนี้
ใช่แล้วค่ะ
คิดว่าอยากจะเอาอะไรไปนำเสนอ เพราะว่าการไปต่างประเทศครั้งหนึ่งต้องเอาซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นเราไปนำเสนอเขาค่ะ
ค่ะก็จริงๆจากครั้งที่แล้วเราได้นำเพลงในจาก Music Story ของเราไปโชว์ให้ชาวไทเปได้ดูแล้วแบบเอ้ยแฟนอะไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะร้องแล้วก็เต้นไปกับพวกเราได้ซึ่งมันเราก็อยากจะแบบ อยากจะทำอย่างเงี้ยให้แบบดีมากขึ้นในแฟนมีตครั้งนี้ที่แบบยิ่งใหญ่มากขึ้นแล้วก็จัดเต็มมากขึ้นค่ะใช่
สำหรับเราที่ประสบผลสำเร็จทั้งได้รับรางวัลได้ไปขึ้นโชว์อะไรต่างๆแล้ว
ค่ะ
เรามีสิ่งที่อยากได้อีกไหม
ก็
สิ่งที่เราอยากได้นะคะ ด้วยความที่ตอนนี้เราเป็นยูริเรื่องแรกของช่อง9นะคะเราก็อยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดค่ะสุดความสามารถแน่นอน
โอเค
อยากได้แฟนคลับเยอะๆแล้วกันเนาะ
อยากได้แฟนคลับเยอะๆด้วยค่ะ
<laughs> อยากได้คน support เยอะๆ แล้วก็อยากให้แบบเปิดใจอะค่ะกุ้งบอกเลยว่าบางคนหลายคนเดินเข้ามาบอกกุ้งอันนี้ได้ตอบให้กับทุกคนว่าทำไมถึงเลือกผู้หญิงผมสั้นมาทำซึ่งมันต่างมากๆนี่วันนี้ให้คำตอบเลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องการเหมือนใคร เราต้องการให้คนดูอะไรใหม่ๆ แล้วเชื่อว่าช่อง9ก็ต้องการความใหม่ เราจะได้เป็นยูริเรื่องแรกค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะฝากหน่อยค่ะว่าจะได้ชมโปรเจกต์ B.Friend ตอนไหนยังไงบ้าง
ก็ปีหน้าแน่นอนค่ะ
ปีหน้าแน่นอน
รอติดตามชม 3 เรื่องในปีหน้าค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไปเสิร์ฟไหมคะ